สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน เอฟ เอ็ม ร้อย เสนอข่าวสารล้านนา ดำเนินรายการโดยปาริษา กาญจนกุล
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการข่าวสารล้านนาค่ะเช้าวันอังคารที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามดิฉันปริษา กาญจนกุลดำเนินรายการคุณพงษ์พิงอินตาพิงควบคุมเสียงและประสานรายการในเช้าวันนี้ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเช้านี้จะไปติดตามนะคะเรื่องของการให้คำแนะนำสำหรับประชาชนนะคะเกี่ยวกับ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่หรือว่า COVID 19 นะคะกับการเลือกใช้หน้ากากอนามัยการทำหน้ากากผ้าใช้เองแล้วก็วิธีการป้องกันตนเองนะคะกับท่านแพทย์หญิงโชติรส พันธ์พงษ์รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการเลือกใช้หน้ากากอนามัยนะคะการทำหน้ากากผ้าใช้เองการล้างมือหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะคะก่อนอื่นนะคะให้คุณหมอแนะนำก่อนว่าสำหรับประชาชนเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็ที่ทราบกันอยู่นะคะ ก็มีการระบาดของเรื่องของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือเราที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
COVID สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ก็ตระหนักได้ตระหนักนะคะ แต่อย่าตระหนกนะคะ ก็
อืม
วันนี้จะมีคำแนะนำนะคะ ขององค์การอนามัยโลกนะคะสำหรับประชาชนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนนะคะ เพื่อให้ปลอดภัยจาก COVID 19 นี้กันนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็เรื่องของการล้างมือค่ะ ให้หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ
อืม
ล้างมือด้วยน้ำหรือว่าสบู่เป็นประจำนะคะ หรือว่าใช้เจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามือเราจะไม่มีคราบสกปรกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการล้างมือด้วยน้ำและสบู่อะค่ะ หรือใช้เจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เนี่ย จะสามารถกำจัดเชื้อไวรัสที่อยู่บนมือเราได้นะคะ
อืม
ค่ะสองนะคะ คือเรื่องของการปฏิบัติตนตามสุขอนามัยที่ดีนะคะ ก็คือเรื่องของการปิดปากและจมูกทุกครั้งที่เราไอหรือจามนะคะ ด้วยใช้กระดาษเช็ดหน้าหรือว่า ถ้าไม่มีก็คือจามใส่ข้อพับต้นแขนด้านในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากกระดาษเช็ดหน้าเราก็ต้องทิ้งนะคะ ใช้แล้วที่กระดาษที่ใช้แล้วเนี่ยลงในถังขยะที่มีฝาปิดทันทีนะคะ ตามด้วยการล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือว่าเจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะการปิดปากแล้วก็จมูกทุกครั้งที่ไอเนี่ยจะเป็นการที่จะป้องกันค่ะ การแพร่เชื้อของเชื้อโรคและเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราเอามือ มือเปล่าของเราเนี่ยค่ะไปปิดปากแล้วก็จมูกขณะไอหรือจามมือของเราก็อาจจะปนเปื้อนเชื้อโรคแล้วเมื่อเราเนี่ยไปสัมผัสกับผู้อื่นหรือสิ่งของ
อืม ค่ะ
สิ่งของหรือผู้อื่นก็อาจจะได้รับเชื้อโรคจากเราได้นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีหลังจากไอจามก็ควรจะรีบล้างมือให้สะอาดทันทีด้วยนะคะ
ค่ะ
สามก็คือเรื่องของการปฏิบัติตนในที่สาธารณะนะคะก็คือควรที่จะเว้นระยะห่างจากผู้อื่นเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้ที่มีไอจามแล้วก็มีไข้เนื่องจากถ้าเกิดเราไปไข้เข้าใกล้ผู้ป่วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
โรคทางเดินหายใจเขาอาจจะมีไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่เวลาเขาไอจามเชื้อไวรัสก็จะปนออกมากับละอองฝอยของน้ำมูกหรือน้ำลายของผู้ป่วยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเข้าไปอยู่ใกล้กับผู้ป่วยมากเกินไปเราก็จะหายใจเอาเชื้อไวรัสที่ปนอยู่เข้าไปได้นะคะ
ค่ะ
เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณ
อืม
ทีโซนบนใบหน้านะคะก็คือสัมผัสตาจมูกแล้วก็ปากค่ะเพราะว่ามือของเราเนี่ยอาจจะไปสัมผัสกับพื้นผิวที่มีเชื้อไวรัสปนอยู่หากมือที่ปนเปื้อนเชื้อโรคนั้นเนี่ยมาสัมผัสบริเวณที่ตาจมูกแล้วก็ปากของเราเชื้อก็จะผ่านเข้าสู่ตัวเราได้ค่ะ
ค่ะ
ห้านะคะถ้าเกิดเรามีไข้ค่ะไอหายใจไม่สะดวกนะคะควรที่จะรีบไปพบแพทย์ค่ะแล้วก็แจ้งบุคลากรสาธารณสุขให้ทราบด้วยนะคะว่าว่าท่านเคยเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีการระบาดของเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า ในประเทศที่เสี่ยงหรือเปล่านะคะหรือว่าเคยสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงไหมนะคะแล้วก็ผู้ป่วยหรือว่าไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการทางเดินหายใจที่เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าการเมื่อเรามีไข้ไอหายใจไม่สะดวกนะคะไปพบแพทย์เพื่อแพทย์เนี่ยจะได้วินิจฉัยนะคะว่าเป็นโรคหรือว่ามีสาเหตุเนี่ยเอ่อเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะได้รับเชื้อมาไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของถ้าเกิดเราไปตลาดใช่ไหมคะตลาดสดหรือตลาดที่ขายผลิตภัณฑ์ขายของผลิตภัณฑ์จากสัตว์นะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ต้องล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้งนะคะหลังจากสัมผัสสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้มือนะคะไปสัมผัสตาจมูกหรือปากนะคะหรือว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่วยหรือสัตว์ที่เน่าตายนะคะแล้วก็ไปสัมผัสอาจที่จะพบเจอในตลาดพวกแมวสุนัขหรือว่านกอะไรหนูค้างคาวอะไรที่เราจะเจอเนี่ยค่ะก็หลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็หรือว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับน้ำหรือของเหลวที่อาจจะปนเปื้อนสิ่งปฏิกูลของสัตว์ที่อยู่ในตลาดนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงรับประทานอาหารเนื้อสัตว์ดิบค่ะรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่กึ่งสุกกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะเพราะว่าการเตรียมอาหารเนี่ยก็ควรจะต้องเตรียมให้สุกนะคะแล้วก็การใช้เขียงก็ควรจะไม่รวมกันกับเอ่อเนื้อสัตว์ที่ดิบด้วยนะคะการใช้เขียงกับอาหารสุกอะค่ะค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้ก็คือ
ก็จะเป็นคำแนะนำ
คำแนะนำ
ประชาชนทั่วไปค่ะ
อืม ค่ะในส่วนของการป้องกันตนเองกับผู้อื่นด้วยเนี่ยแหละคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยค่ะการเจ็บป่วย เป็นยังไงคะคุณหมอ
ค่ะก็ถ้าเกิดเราดีที่สุดยังยังย้ำนะคะก็คือเรื่องของการล้างมือค่ะการล้างมือเนี่ยคือจะทำให้ป้องกันได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็วิธีการป้องกันการแพร่สู่ผู้อื่นก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องเอ่อปิดปากและจมูกทุกครั้งที่ไอจามนะคะเน้นอีกย้ำคือด้วยการใช้กระดาษชำระหรือว่าต้นแขนด้านในนะคะแล้วก็ทิ้งกระดาษชำระลงในถังขยะที่ปิด มิดชิดนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างมือด้วย
ค่ะ
น้ำและสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงในการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะเวลาที่โดยเฉพาะที่เขามีไข้ไอจามนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีไข้ไอจามนะคะก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อมูลเรื่องของการเดินทางหรือว่าใกล้ชิดกับที่จะเดินทางเสี่ยงไหมด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็คือเราก็เน้นย้ำเรื่องของการ อ่าล้างมือบ่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะล้างมือบ่อยๆค่ะแล้วก็อย่าไปสัมผัสบริเวณ
ค่ะคุณหมอ
เอ่อตาจมูกแล้วก็ปากที่เชื้อจะเข้าหรือว่าทางที่เชื้อจะเข้าอีกทางนึงคือเราได้รับจากการไอจามจากผู้ที่เป็นโรคค่ะ
อืม ค่ะค่ะทีนี้ในส่วนของ นอกจากการล้างมือแล้วนะคะตอนนี้ก็มีเรื่องของการใส่หน้ากากค่ะคุณหมอคะที่ก็มีข้อมูลมาหลากหลายมากเลยเกี่ยวกับการใส่หน้ากากอนามัยของประชาชนช่วงนี้ค่ะเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้หน้ากากเนี่ยก็จะมีหลายแบบใช่ไหมคะก็มีหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์แล้วก็หน้ากาก
ค่ะ
เอ็น เก้าห้า ที่เรารู้จักกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ก็มีคำแนะนำนะคะสำหรับประชาชนก็คือถ้าประชาชนเนี่ยไม่ได้ป่วยนะคะก็คือกรณีผู้ป่วยทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หน้ากากยกเว้นถ้าเกิดจะเข้าไปในที่แออัดหรือที่ที่มีคนจำนวนมากนะคะก็แนะนำว่าให้ใส่เนี่ยหน้ากากผ้าได้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆหน้ากากผ้าเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับประชาชนที่ไม่ป่วยนะคะแล้วก็ เอ่อสามารถที่จะป้องกันเชื้อ COVID สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ยได้ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อื
แล้วก็หน้ากากผ้านะคะสามารถที่จะต้องทำความสะอาดทุกวันนะคะ
ม ค่ะ
ก็คือต้องซักล้างบ่อยๆซักวันแล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าหน้ากาก ทางการแพทย์นะคะที่เราจะเห็นไว้ก็คือที่มันจะมีเอ่อ surgical mask นะคะก็คือน่าจะสำรองไว้สำหรับคนที่ป่วยคือผู้ป่วยอะค่ะถ้าผู้ป่วยปุ๊บเนี่ยควรจะใส่ surgical mask คือหน้ากากอนามัยเพราะว่าจะป้องกันในการที่จะเชื้อแพร่กระจายไปสู่คนอื่นๆแล้วก็ใช้สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะเพราะว่า
ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์อาจจะต้องในการที่จะต้องเอ่อในการดูแลผู้ป่วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนอันที่สามคือหน้ากาก เอ็น เก้าห้า นะคะ เอ็น เก้าห้า เนี่ยเราก็จะใช้ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยเอ่อผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย อย่างเช่นคนที่ไปตรวจผู้ที่
อืม
สงสัยที่จะเป็นโควิดหรือผู้ที่ดูแลผู้ป่วยโควิดพวกนี้ค่ะต้องใช้ เอ็น เก้าห้า นะคะสำหรับบุคลากรที่ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสำหรับหน้ากากแต่ละชนิดเนี่ย ก็มีความสำคัญหรือว่าความจำเป็นแตกต่างกันไปนะคะ คุณหมอคะ
ค่ะ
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 อย่างตอนนี้ทางบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าทางทางการแพทย์เองก็ต้องการหน้ากากอนามัยทางการแพทย์จำนวนมากเหมือนกัน แต่ว่าของเราคนทั่วไปก็ใช้หน้ากากผ้าได้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งหน้ากากผ้าเองนะคะก็สามารถที่จะมีคุณสมบัติในการกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่หรือว่ากรองลดละอองการไอจามได้อย่างที่บอกนะคะค่ะแล้วก็ผ้าแต่ละชนิดก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เช่นเอ่อผ้าฝ้ายผ้าใยสังเคราะห์ผ้าสาลูก็สามารถที่จะนำผลิตเป็นหน้ากากผ้าได้นะคะถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ป้องกันได้
ค่ะ อืม
ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้ก็ยังถือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คนก็หันมาเย็บมือบ้างใช้แบบไม่เย็บบ้างสำหรับหน้ากากที่แบบ เป็นผ้าหรือเป็นเป็นกระดาษอะไรเป็นถ้าเป็นผ้าแต่ละชนิดเป็นยังไงอะคะคุณหมอคะ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เราก็จะมีการเย็บนะคะหน้ากากผ้าก็จะมีแบบ
ค่ะ
อาจจะแบบทวิชนะคะแบบพับสามสิบหรือว่าแบบ สามดี ซึ่งอันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ก็มีการใน YouTube ก็มีแพร่หลายที่เขาจะแนะนำการเย็บซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะเย็บใช้กันเองก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดเราเย็บหน้ากากอนามัยเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากในการที่จะสามารถที่จะแจกจ่ายหรือว่าทำกันใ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 นชุมชนหรือว่าในในตัวของเองได้นะคะค่ะตอนนี้ก็มีวิธีการเย็บซึ่งอาจจะหาหาหาดูได้อยู่นะคะค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณ ค่ะ คุณคุณหมอคะแล้วผ้าแต่ละชนิดนี่แบบแบบไหนที่แบบควรเอามาทำเป็นหน้ากากอนามัยชนิดผ้าคะคุณหมอคะ
ค่ะจริงๆผ้าแต่ละชนิดนะคะก็มีคุณสมบัติที่อาจจะแตกต่างกันนะคะแต่ถามว่านำมาใช้ได้ได้ทั้งหมดเลยนะคะอย่างผ้าใยสังเคราะห์ค่ะก็จะมีความยืดหยุ่นเนื้อนุ่มสวมสบายซับเหงื่อแล้วก็ระบายอากาศได้ดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผ้าฝ้ายก็จะซับน้ำได้นะคะแต่อาจจะไม่ค่อยยืดหยุ่นหรือว่าซักยากเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ผ้าสาลูก็จะเป็นแบบเนื้อผ้าโปร่งบางเบาสบายนะคะ อากาศ ระบายได้ง่ายซักง่ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างผ้าสำลีนี่ก็จะนุ่มเบาสบายนะคะซักง่ายค่ะ
อืม
ผ้ายืดก็อาจจะแบบผ้าผ้าคืนอาจจะผ้าคืนตัวไม่ดีเสียรูปทรงได้เวลาที่เราใช้ไปนานๆก็แต่ละอันก็คือนำมาใช้ก็อาจจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันก็อาจจะเลือกใช้ดูค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มีให้เห็นใน YouTube แล้วก็บางหน่วยงานก็เปิดสอนด้วยนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะส่วนอีก หน้ากากอนามัยที่ ที่อีกแต่ละประเภทนะคะ อย่าง เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยค่ะ ไม่มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงอะคะคุณหมอ
ค่ะ อย่างที่ข้อดีที่เราบอกไปแล้วก็คือ
ค่ะ
เอ็น เก้าห้า ก็คือจะได้ทั้งป้องกันทางด้านของโควิด
ค่ะ
ในทีนี้นะคะ แล้วก็จะสามารถที่จะป้องกันเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดช่วงนี้ก็คือมีฝุ่นขึ้นเยอะเราสามารถจะป้องกัน
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าเวลาใส่แล้วจะรู้สึกว่าเราอึดอัดหายใจยาก แล้วก็อาจจะใส่ไม่ได้นานนะคะ เพราะว่าใส่แล้วมันจะเหมือนบางคนไม่สะดวกคือหายใจไม่ค่อยสะดวกมากนัก แล้วก็เวลาใส่ต้องให้แนบแน่นถึงจะป้องกันได้ดีนะคะ
ค่ะ
ทางด้านของ surgical mask หรือว่าหน้ากากอนามัยนะคะ ก็จะเหมาะเป็นหน้ากากที่สำหรับที่เราจะป้องกันไวรัสได้ เพราะว่ามันจะมีสารเคลือบอะค่ะ สารสารเคลือบด้านสีเขียวอะค่ะ
อืม
สามารถที่จะลดการรับเชื้อไวรัสที่มากับละอองหรือว่าไอจามได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนหน้ากากที่บอกว่ากันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็สามารถที่จะป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ แต่ว่าเรื่องของเอ่อไวรัสเนี่ยเราอาจจะต้องไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถป้องกันได้มากน้อยขนาดไหนนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
อาจจะต้องเลือกให้เหมาะกับว่าเราจะป้องกัน ใช้ป้องกันฝุ่นป้องกันไวรัส
ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดทั่วไปนะคะ ประชาชนทั่วไปที่เราต้องการเฉพาะโคโรนาก็อาจจะเมื่อกี้นำเสนอเรื่องของหน้ากากผ้าที่พูดไปนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมอหน้ากาก อ่า ทางการแพทย์ที่มีด้านสีเขียวกับสีขาว
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มีคนแบบสับสนกันมาก
ค่ะ
เอ๊ะ จะใส่สีเขียวออกหรือสีเขียวข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ก็จริงๆเนี่ยก็คือจะต้องเอาด้านสีเขียวออกนะคะ แล้วก็เอาด้านสีเขียวออก
ค่ะ
เพราะว่าด้านสีเขียวจะมีการเคลือบสารนะคะ ก็คือจะสามารถลดการรับเชื้อ
อืม
แต่ถามว่าใช้จริงๆใช้ได้สองด้านไหม จริงใช้ได้สองด้าน แต่ว่าจริงๆดีดีกว่าคือต้องเอาสีเขียวออกค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่การสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องทำยังไงคะคุณหมอ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะก่อนสวมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็หลังจากสวมก็คือจับสายคล้องหูนะคะ สองข้างนะคะ สวมคลุมค่ะบริเวณ จมูกแล้วก็ปากนะคะ ให้สวมให้กระชับนะคะทั้งจมูกแล้วก็ปากนะคะ เอาด้านสีเข้มไว้ข้างหน้านะคะ สีเข้มที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านบนจะมีลวดนะคะ ก็ให้ดัดลวดให้แนบกับสันจมูกแล้วก็ใบหน้านะคะ ดึงขอบล่างของแมสนะคะ ให้คลุมใต้คางนะคะ อันนี้คือเวลาใส่ ในเวลาถอดนะคะ ก็ให้จับบริเวณสายคล้องนะคะ เพราะว่าเราจะไม่จับบริเวณที่ที่หน้ากากนะคะ เพราะว่าอาจจะมีการติดเชื้ออยู่ ก็คือต้องเอาสายที่คล้องที่หูออกนะคะ ก็
ค่ะ
เวลาการถอดค่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากที่ถอดแล้วนะคะ เราก็จะต้องแบบทิ้งนะคะ ก็คือจะต้องทิ้งให้ถูกวิธีด้วย ก็คืออาจจะต้องพับแล้วก็ม้วนใส่ถุงที่ปิดสนิทก่อนจะทิ้งนะคะ ในถังขยะที่มีฝาปิด แล้วก็ต้องล้างมือทุกครั้งด้วยนะคะ ด้วย
ค่ะ
น้ำหรือสบู่หรือเจลล้างมือหลังทิ้งหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะกลับมาที่การล้างมือเหมือนกันนะคะคุณหมอคะว่ามันต้อง
ค่ะ ค่ะ
ว่าสำคัญกว่านะคะ ในอันดับ แรกๆเลยคือถ้าเราไม่มีหน้ากากอนามัยแต่ว่าเราล้างมือบ่อยๆแล้วก็ไม่สัมผัสบริเวณหน้าตาหูจมูกปากอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะอันนี้สำคัญที่สุดค่ะใช่ค่ะค่ะ
ค่ะคุณหมอแล้วเรื่องของการสร้างเกราะป้องกัน COVID สิบเก้า ด้วยตัวเองล่ะคะคุณหมอคะเรามีวิธีการให้แนะนำยังไงคะคุณหมอคะ
ค่ะก็อย่างที่เน้นย้ำเมื่อกี้นะคะก็คือการล้างมือค่ะก็ด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสเมื่อกี้นะคะแล้วก็กินร้อนค่ะกินร้อนก็คือต้องกินอาหารปรุงสุกใหม่นะคะใช้ช้อนกลางด้วยทุกครั้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การสวมหน้ากากอนามัยนะคะถ้าเกิดเราต้องไปในพื้นที่เสี่ยงหรือว่ามีคนแออัดนะคะการสวมหน้ากากอนามัยก็ต้องแนบสนิทแล้วก็ให้ถูกต้องนะคะรวมถึงต้องดูแลร่างกายค่ะคือออกกำลังกายนะคะให้ร่างกายแข็งแรงพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รักษาเอ่อรักษาสุขภาพนะคะเพื่อจะโดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็จะถ้ามีป่วยก็ให้รีบไปพบแพทย์ค่ะแล้วก็แจ้งแพทย์ทุกครั้งนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ การล้างมือก็มีวิธีการเหมือนกันนะคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
การล้างมือของเราก็จะมีแนะนำก็คือเจ็ดขั้นตอนของกรมอนามัยนะคะที่ว่าเจ็ดขั้นตอนของการล้างมือคือเราต้องล้างในมือของเราจะมีซอกเยอะใช่ไหมคะคือซอกเอ่อซอกตามลายฝ่ามือหรือว่าตามซอกมือตามเล็บตามเล็บมืออย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องล้างให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ให้หมดเพราะว่าถ้าอย่างนั้นนะคะเชื้อโรคจะสามารถที่จะไปอยู่ตามซอกพวกนี้ได้นะคะก็คือมีก็ต้องเอาฝ่ามือถูกันนะคะฝ่ามือถูหลังมือนะคะนิ้วต้องถูซอกมือนะคะทุกซอกเลยนะคะแล้วก็
อืม
ใช้ฝ่ามือถูเอานิ้วนะคะถูซอกนิ้วด้วยนะคะก็
ค่ะ
เอาหลังนิ้วนะคะตรงเล็บต่างๆนะคะถูฝ่ามือเลยนะคะรวมถึงว่าเราจะต้องไปถูบริเวณเอานิ้วหัวแม่มือนะคะด้วยนะคะแล้วก็ปลายนิ้วมือเนี่ยถูขวาง
ค่ะ อืมขวาง
ฝ่ามือด้วยแล้วรวมถึงสุดท้ายคือถูรอบๆข้อมือค่ะถึงจะเริ่มเป็นเจ็ดขั้นตอนนะคะในการที่เราก็จะล้างมือให้สะอาดนะคะค่ะ
ค่ะเพราะ
และ
เพราะว่าบางคนยังล้างไม่ถูกวิธี
ก็เราควรจะใช่ค่ะแล้วก็ควรจะล้างมือบ่อยๆนะคะคิดทุกครั้งที่เรามีการไอจามก่อนกินอาหารก่อนปรุงอาหารนะคะก่อนสัมผัสใบหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดเราจะไปจับเด็กอุ้มเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
บางทีการที่เราไปอุ้มเด็กเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้ไปติดเด็กอันที่สองคือว่าถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยค่ะอาการไม่เยอะ
อืม
มีรับเชื้อมาแต่อาการไม่เยอะเราไปอุ้มแล้วเราไม่ล้างมือเราก็เป็นความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้เราก็เน้นเรื่องของการล้างมือนะคะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ บ่อยๆเท่าที่ทำได้หรือว่าที่คิดว่ามือสกปรกก็ได้ค่ะ
ค่ะ ข้อมือก็ต้องล้างด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะต้องถึงข้อมือเลยนะคะต้องถอดนาฬิกาแล้วก็ล้างถึงข้อมือเลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ต้องจับเวลา
คนอาจจะแบบปิดนาฬิกาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เห็นเขาบอกว่าต้องร้องเพลงอะไรสักเพลงหนึ่งให้จบ
<laughs> เพลงช้างค่ะ
อ๋อ เพลงช้าง
ถ้าเด็กๆเขาบอกร้องเพลงช้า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 งร้องเพลงช้างร้องจบถึงจะล้างมือหมดเนี่ยค่ะ
จบจบ ถึงจะ โอ้ค่ะ จะได้แบบไม่ได้ล้างแป๊บเดียวนะคะ ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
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 ทีนี้ทางกรมอนามัยเองก็มีเรื่องของหลักสามลอในการป้องกัน COVID 19 ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอเป็นไงคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหลักสามรอนะคะก็คือ ลดเลี่ยงแล้วก็ดูแลนะคะแลก็คือ การลดก็คือลดความเสี่ยงนะคะจากการสัมผัสนะคะด้วยการล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ให้บ่อยขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะและก่อนรับประทานอาหารนะคะ ลดที่สองคือลดลดการแพร่เชื้อนะคะเมื่อไม่สบายไอจามก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ สองคือการเลี่ยงค่ะมีสามเลี่ยงนะคะก็คือเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรค เลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่นแล้วก็เลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้าบริเวณทีโซนคือตา
อืม
จมูกแล้วก็ปากนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่สามคือการดูแลค่ะก็คือมีการดูแลสุขภาพตนเองนะคะรักษาสุขภาพด้วยการกินร้อนช้อนกลางล้างมือออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดูแลรับผิดชอบต่อสังคมนะคะในกรณีที่
ค่ะ
เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องแยกแล้วก็สังเกตอาการของตัวเองเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบสี่ วันค่ะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายคุณหมอมีประเด็นไหนเพิ่มเติมที่อยากจะฝากในช่วงนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพดีนะคะดูแลตนเองตามข้อแนะนำนะคะแล้วก็อย่าลืมในการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็ควรตรวจสอบสอบข้อมูลนะคะ ให้ชัวร์ก่อนแชร์นะคะก็ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยนะคะส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดีขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ แพทย์หญิงโชติรส พันพงศ์รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่นะคะ กับเรื่องของการเลือกใช้หน้ากากอนามัย การทำหน้ากากผ้าใช้เอง การล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะคะ ซึ่ง ที่สำคัญก็คือเรื่องของการกินร้อนช้อนกลางล้างมือที่เป็นส่วนสำคัญนะคะ ในการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่า COVID 19 นะคะ รวมไปถึงหน้ากากอนามัยชนิดต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้ก็อยู่ในภาวะขาดแคลนค่ะ ก็ต้องมีหน้ากากสำรองทั้งหน้ากากผ้า แล้วก็กรณีที่เราเจ็บป่วยเป็นไข้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้หน้ากากอีกแบบนึงเป็นต้นนะคะ ก็เป็นประเด็นที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ค่ะ และเช้านี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ